อะไรกันทำไมเขาถึงสามารถหลบการโจมตีนี้ได้มันเป็นไปได้ยังไงข้านั้นหล่อเจ้าตั้งนานออกไปจากที่นี่ซะเจ้านั้นหาข้าเจอได้อย่างไรกันถ้าข้านั้นบอกว่าข้าสามารถล้อนาคตได้เจ้านั้นจะเชื่อข้าไหมล่ะ เจ้าน่าจะมาพูดกับข้าด้วยกลอุบายหลอกเด็กแบบนี้เลยการรอบสังหารในครั้งนี้ล้มเหลวแล้วตอนนี้ข้านั้นต้องถอยก่อนดีกว่าแล้วค่อยหาโอกาสใหม่ที่หลังเจ้าฝั่งครั้งนี้จะโชคดีไปแต่ครั้งหน้านั้นข้าจะตัดหัวเจ้าแน่ถ้าจะหนีไปไหนมันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกนะนางหนู จู่ล่องเตียนอุ้ยเข้ามาจับจูในค่าน้อยจู่ล่งอยู่ที่นี่แล้วขอรับเตียนอุ้ยก็มาแล้วขอรับนี่มันเทพสงครามสองคนแถมแข็งแร่งสุดๆไปเลยนี่รอเล่นกันหรือเปล่ปาผู้ใต้มาข้าบ,บัญชาของเจ้าฟางังมีพลังสุดจะแข็งแร่งไปเลยจู่ล่งเตียนอุย้ยพวกเจ้าไปจับนังัูนั้นมาแต่แบบให้ยังมีลมหายใจอยู่นะขอรับจับมัน ที่จะจับฆ่ามันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกนะนังตัวนั่นหายไปไหนแล้วข้อนอนจะจัดการต่อไปเองเจ้าฝังเจ้าชนะในครั้งนี้แต่มันนั้นจะไม่มีครั้งต่อไปแน่นอน ข้านั้นต้องขอโทษด้วยเพราะมันนั้นจะไม่มีครั้งต่อไปเชื่อกรรมาตะไปนี่มันอะไรกันจะบ้านี่มันอะไรกันปล่อยข้าเดี๋ยวนี้นะเจ้านั้นอย่าโวยวาอย่าดิ้นแรงยิ่งเจ้าดิ้นแรงเท่าไหร่มันยิ่งแน่นนายท่านจัดการกำนังโจรนี้แล้วจะให้ข้าทำอะไรต่อไปขอรับ เจ้านั้นออกไปป้องกันด้านนอกสาข้านั้นต้องการที่จะสอบปากคำเธอเจ้าฝังไอ้สารเลวเจ้ากล้าดียังไงที่มามัดข้าแบบนี้หยุดพูดไรสาระได้แล้วเจ้านั้นมาจากโรงเตี้ยมสังหารใช่ไหมเจ้านั้นบอกข้ามาซาว่าเจ้านั้นมาฆ่าข้าทำไม ไม่มีทางหลอกนะยังไงเจ้าก็ไม่ได้อะไรจากปากข้าหรอกข้านั้นผ่านการฝึกฝนอย่างมืออาชีพมาแล้วต่อให้เจ้านั้นทรมานข้าแค่ไหนก็ตามข้าก็จะไม่ยอมแพ้ได้ข้าก็อยากรู้ว่าการฝึกฝนมือชีพของเจ้านั้นจะสามารถป้องกันกลวิธีควบคุมระดับพระเจ้าของข้าได้อย่างไรอะไรของเจ้าก็จบไปแล้วนะครับที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป เดี๋ยวผมจะรีบลงคลิปให้เลยคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วไว้เจอกันใหม่บาย